สวัสดีครับผม mojicub ครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Battle Ram นะครับ Battle คือการต่อสู้ Ram ก็คือแกะรวมกันเป็นน้องแกะนักสู้นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ การเคลื่อนไหวจะเป็นใช้เมาส์ในการเคลื่อนที่เนาะ กดคลิกเพื่อโจมตีอ๋อโอเคเล่นง่ายดี นะครับ อะไรได้เหมือนโล่อะไรสักอย่างมานะครับ ตะกี้น่าจะเป็น tutorial มาแล้วครับศัตรูของจริง มาเลย3ตัว เก็บเทตัวเก็บเทตัวชนชนตะ เอ้า มันระเบิดได้ก็ไม่บอก <laughs> มาแล้วครับ3ตัวเหมือนเดิม เราต้องระวังตอนมันระเบิดเราต้องเอ้า เดี๋ยว <laughs> เกิดที่อะไรขึ้น อีกเราก็ได้ เมื่อกี้เหมือนเราจะพุ่งไกลไปหรือเปล่า คราวนี้ต้องระวังนะครับ นี่ โอเคโอเคตัวที่2ตัวที่2ตัวที่2ผ่านไปอย่างง่ายดายตัวที่3นั่นแน่ easy อย่าบอกเลย เอ้ยอะไรวะน่ะเดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> มึงยิงกันแบบนี้ เช็ดเช็ดเดี๋ยวโดนบีบมุมเก็บทีละตัวอ๋อ ยังไงดีเนี่ยต้องรอมันมา ชนนึบแล้วก็หลบใช่ไหม ป้าบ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 โอ้โห เล่นยากเหมือนกันนะ <laughs> เข้ามา มาไอ้หนู เดี๋ยวเรามันยิงกัน พุ่งไม่โดน พุ่งไม่โดนด้วยเวยเลย เอาใหม่ใจเย็น นี่ด่าน2นะ อ๋อ อีเวน เข้ามานี่ เอาตัวนี้ก่อนแล้วกันเปลี่ยนบ้าง นี่ครับใช้วิธีการ hit and run โจมตีและถอยอย่างชาญฉลาด เรียบร้อยเก็บไปได้2ตัวครับตัวสุดท้ายเราคงไม่ตายแบบโง่ๆเรียบร้อยผ่านเลเวล2อย่างง่ายดาย เดี๋ยวเราหน้าจรวด เอาอะ หลบอยู่ตรงกลาง เล่นง่ายดีเนาะ นี่เลเวล3เคลียร์แบบไม่ต้องทำอะไรเลย achievement เด้งโอ้เดี๋ยว เดี๋ยว อัปเกรดยิงทีละ2ลูก3ลูกด้วยซ้ำ เดี๋ยว เอาทีละตัวเอาทำไมตายอ่ะ ทำไมวะเอา งง โอ้ย เดี๋ยวเรามันยิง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 โอ้โอ้ my god เอาอู้ <laughs> ทำไม แตก เรายิงนะครับ1 2แล้วก็ อ๋อ ชนครั้งเดียวแล้วก็ถอยออก โอ้ยยังระเบิดดังเหลือเกิน ถอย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  ชน ถอยนั่นแหละ เดี๋ยวตัวบนก่อนเอาตัวนี้ มันจะตายแล้วเอ้า มันเข้ามาระเบิดตัวตาย ให้ตายสิ ไอ้เวรเลย ตายคนเดียวไม่พอใจ แม่งหัวร้อน ชนหนึ่งรอบและหลบ ชนอีกรอบชนอีกรอบ มันจะระเบิดนะครับถอยมา หนึ่งสองนี่เรียบร้อยชน2ครั้งก็ตายแล้วอ่ะตัวนี้ มันตีแรงแต่ มันเปราะนะเนี่ย เรียบร้อย ด่านเท่าไหร่เนี่ย4แล้วมั้ง เฮ้ยเดี๋ยว ไฟดิสโก้เหรอนี่ <laughs> เดี๋ยวใจเย็น เราห้ามออกจากขอบนะมันเราไม่งั้นเราจะนอน ช่อตึ๊ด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 เหมือนอยู่ในผับเลย เอาผ่านเฉยเต้นอยู่ดีๆ ยังไงต่อเฮ้ย เย้ย โอ้โหเยอะมาก โอ้โหโคตรเยอะ เดี๋ยวหมาหมู่ หมาหมู่โอ้ โคตรเยอะกี่ตัวเนี่ยโอ้โห10 กว่าตัว บ้าไปเนี่ยใครจะไปสู้ได้วะ มาเลย ครั้งนี้เตรียมตัวมาพร้อม เรียบร้อยแตกไปหนึ่ง อ๋อมันโดนระเบิดพวกตัวเองเพื่อนตัวเองได้ใช่ไหม1 2 3มัน ต้องรอให้มันยิงพวกกันเอง หลบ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 เรียบร้อยแตกไปหนึ่ง นะครับเก็บพวกหน่อไม้ตายหมดแล้วครับ หน่อไม้เรียบร้อยเหลือแต่ตัวยิง ปุ้มปุ้ม เคลียร์ตัวครับง่ายๆมันแค่มีจำนวนเยอะเฉยๆ เปล่าเปล่าเปล่า เริ่มเล่นคล่องแล้ววะ โคตรพริ้วไอ้แกะตัวนี้นี่มันเหลือเกิน ยังไงต่อเฮ้ย โอ้โหคราวนี้มา ไอตัวยิงโอ้โหจอสั่น <laughs> จอสั่น สั่นแบบ วายวอด วายป่วง ตัวนี้3 รอบ3 รอบแล้วก็ถอย โอ้โหมันมาแบบทุกทิศทุกทางเลยอะ โอ้เดี๋ยวโอ้มีการยิงคุ้มกัน โอ้เยอะมากเลยมันเยอะมากเลย เราต้องเล่นแบบใจเย็นๆมั้ง เออลองเล่นแบบช้าๆดูแล้วกัน ใจเย็นใจเย็น ค่อยๆชน hit and run นี่หน่อไม้แตกไปอีกหนึ่ง โอ้โหจอสั่น <laughs> สั่นไม่ไหวแล้วโอ้ย ชนขอบตายอีก แม่งเอ้ย1 2 3 4อ๋อโอ้เออตายแล้ว อ๋อ โอ้โหอ๋อ โอ้ยเดี๋ยวโดนอะไร